เสี่ยบิ๊กครับ
ว่าไงครับ
โกดังก็จะขยายแล้ว ไม้สัก ไม้พยุงไม้ทองคำเต็มไปหมดเลย
เอาเดี๋ยวไปดูหน่อย วันนี้ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวแจกของดีกว่า
แจกอีกแล้ว
แจกดีกว่า
รถไม่ขายแจกอย่างเดียวเลย
ผมชอบเลยครับ เรื่องแจกของนี่
คือเยอะมากนะเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวพอตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเริ่มเคลียร์เดี๋ยวผมจะเริ่มมาแจกแล้ว โอ้มีไฟด้วยสุดยอด
โอ้โห ไม้พี่นี่สร้างบ้านได้เป็นหลังนะเนี่ย โอ้เหล็กพี่นี่สร้างตึกได้เป็นคอนโดเลยเนี่ย
เอา มีพวกเศษเหล็กเศษไม้ค่อนข้างเยอะนะเอางี้เดี๋ยว กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย นะว่าผมจะแจกดีไหมหรือยังไงแบบไหนใครจะเอาไปทำสาธารณประโยชน์อะไร
ครับ
พิมพ์ไว้หน่อย
พิมพ์ไว้คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยจะไปสร้างบ้านสร้างโบสถ์
แล้วเข้ามาดูเดี๋ยวผมจะให้นะ
สร้างบ้านสร้างวัดโรงเรียน พวกนี้เนาะเด็กเล็กเด็กเล่นมาเลยนะ
ได้ ขอเอาไปที่แบบว่าเป็นแบบว่าสาธารณประโยชน์
ครับไม่เอาส่วนตัว ขอสาธารณประโยชน์
เดี๋ยวพอสาธารณประโยชน์จบส่วนตัวเดี๋ยวผมจัดการแจกให้
ครับ
ใครที่ลำบากจริงๆใช่ไหม
เพราะตรงนี้ ผมเคลียร์ออกหมดนะเพราะตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการของผมนะเนี่ยไม้แต่ต้องบอกก่อนว่าผมให้ตามสภาพนะก็คือให้เลยนะครับใครจะไปสร้างอาคารสร้างศาลาสร้างอะไรมาบอกผมผมยินดีให้นะไม้ท่อนใหญ่ๆท่อนยาวแต่ว่าข้างในผมไม่แน่ใจว่ามีผุมีอะไรไหมเนาะ
ครับ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยของเยอะมากนี่ทั้งนั้นเลยนี่
ครับ
นะครับ อันไหนที่ดูแล้วไม่ได้ใช้ เดี๋ยวให้เลย
เก้าอี้เป็นตาไปถวายวัดแต่ว่า
เนี่ยเหล็กตรงนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วเผื่อเอาไปทำก่อสร้างเผื่อไปทำนู่นทำนี่ได้นะ
ครับ
เยอะเลย
อู้แต่ไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
นะ
ใช่
ก็ไม้รื้อมาจากบ้านเรือนไทย
ใช่ถ้าอย่างเอาไปตั้งเสาแล้วก็ทำศาลาหรือทำอะไรได้เลยนะพูดถึง
นะ อ่ะโอเค
หรือจะศาลาบิ๊กสระแก้วไหมล่ะ
ทำตรงไหนดี
หน้าเต็นท์ก็ได้
สาระพักใจบ่
เอา นะครับก็คลิปนี้มาแจก
ครับ
FC ทุกท่านนะใครที่แบบว่าทางโรงเรียนหรือทางวัดที่ขาดของอยู่ที่จะเอาไปทำสาธารณประโยชน์นี่ผมยินดีอย่างยิ่งนะก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยผมให้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วครับสวัสดีครับ
ครับ